สวัสดีครับพี่น้อง ตอน ค่ำๆนะครับผม เนี่ยพี่น้องฝน บ่หนักดอกครับผมลิ่นๆนะครับผมแต่ว่าตกตั้งแต่บ่ายตั้งแต่เที่ยงเนาะพี่น้องบ่แม่นบ่ายตั้งแต่เที่ยง นะครับจนฮอดค่ำเลยพี่น้อง นะครับผม จนฮอดสี่โมงกว่าๆเนาะครับเกือบห้าโมงแล้วพี่น้อง เพื่อก็ยังบ่เศร้าลิ้นอยู่เนาะครับผม นี่ นะครับน้ำขังพี่น้อง นี่น้ำขัง <laughs> นะครับผมบ่หนักพี่น้องบ่หนักแต่ว่าลิ่นๆเนาะครับผม ตกหมดมือนะครับผมตั้งแต่เที่ยงมาจนฮอด เกือบห้าโมงแล้วพี่น้องเพิ่นก็ยังบ่เศร้าอยู่เนาะครับผม อืมบ่พอสิได้น้ำดอกพี่น้อง นะครับบ่พอสิได้น้ำแต่ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ลิ้นลิ้นแบบนี้นี่ เขาสิงามเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับเพิ่นเพิ่นได้ไนโตรเจนเนาะพี่น้อง อืมเพิ่นลิ้น ฟ้าเพิ่นก็มืดอยู่จังซี่แหละครับผม นะครับ นะ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องอืมใช่ เบิ่งเนาะครับทั้งบ้านพี่น้องเป็นจังไดแน่เนาะตกคือจังบ้านลุงทองบ่ เพิ่นลิ้นอยู่หมดมือนะครับผม ตั้งแต่เที่ยงเนาะ ครับผมจนฮอดเกือบห้าโมงแล้ว นะครับผมก็ขอสวัสดีครับนี่แหละครับผม ฝากกดติดตามน้ำเนยด้วยครับเด้อสวัสดีครับ